สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมในเกม Lost Guns นะครับ เอาละวันนี้เราจะมาเล่นวันละนิดเหมือนเดิม เพราะว่ามันไม่มีอะไรใหม่ แค่ตัวละครวิ่งช้าลงแค่นั้นเอง แหลกกระตุก อัปเดตครั้งนี้แหลกกระตุกโคตร เล่นซะเดินไม่ได้เลย เอาละเอาละ ก็ลืมรีวิวด่านหนึ่งไปนะครับ เราก็ก่อนที่จะมาผมรีวิวด่านก็ไปผมลืมรีวิวด่านหนึ่งก็คือด่านภารกิจทั้งหมด จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยนะครับ ถ้าจะไม่ผิดยังไม่อันนั้นทีนะ ถ้าจะไม่ผิด ถ้าผมลงแล้วก็ไม่รู้นะ หรือว่าผมลงแล้วผมไม่รู้ผม เดี๋ยวค่อยไปดู เดี๋ยวค่อยดูเอา วันนี้ผมได้โจรสลัดกัน วันละนิดวันละนิด โอ้โหโอ้โห สู้กันอย่างเมามัน ใครจะชนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ซันเดย์ชนะแปลว่าวันจันทร์ มันชอบวันจันทร์ โอ้โห แพ้ชัวร์งานนี้ โดนปืนกลซัดเข้าไป อีก3ตาแต่ถ้ามันชนะก็อีก2ตาเอาละ เรายิงมันมาเมื่อไหร่ยิง มันมาเมื่อไหร่ยิงมันมาเมื่อไหร่ยิงมันมาเมื่อไหร่ยิงปึ๊บ เอาโดนฟันนัดเดียวตายปืนมันน่าจะระดับสูงเกรดเอ โดนฟันไหม โอ้โหเป็น VIP ด้วยนี่ โอ้โห โอ้โหเหลืออีก2ตา เอาละบุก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  โอ้ยบุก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 อีก2ตานะถ้าจะไม่ผิด โอ้โห วิ่ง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  เอาแลกแลกแลกโอ้ยแลกแลกโอ้ย เอาเหลือผมคนสุดท้ายได้ไง โอ้โห ตาสุดท้าย ที่จะต้องเจอนะครับ มีเฉพาะด่านนี้ถ้าจะไม่ผิดนะที่มันจะมีหกครั้ง เอาละเริ่มกันเลย โอ้แหลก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 มาก เราทำไงนะเราก็ยืนยิงยืนยิงยืนยิง โอ้โอ้โอ้โห เอาวิ่ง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 เข้าไปวิ่งเข้าไปกระโดดไปกระโดดไปอย่าหยุดอย่าหยุด กระโดดไปอย่าหยุด อุ้มเลยครับผม เย้หนึ่งตัวแล้ว นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห สุดท้ายก็แพ้ วันนี้ก็ลงไม่มากพอแหลกซะจนแบบว่า นี่ถ้าชนะอีกนี่โอ้โหสุดยอด นี่ถ้าผมเล่นแหลกแบบนี้แล้วชนะพักเดียวนี่ น่าจะเทพแล้วงานนี้ เอาละเอาละจบแล้วจบแล้ว เอาละโอ้ย ออกเลยออกเลยไม่ไหวไม่ไหว แหลกเกินแหลกเกิน เอาละครับ มันมีอมเชี่ยอะไรไม่รู้มาใหม่ ใครรู้แล้วก็ช่วยเม้นบอกทีนะผมไม่รู้ บอกเลยผมลองหลายรอบแล้วไม่รู้เหมือนกัน เอาละครับวันคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวนะขอบคุณครับ